ว่ามันดังมาจากตรงไหนวะ มาเดี๋ยวเขาถ่ายเอง รื้อมาสองข้างนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับว่ามันดังจากตรงไหน แล้วมันไม่สะดุดมือด้วยนะ มันดังเฉยๆเลยอะไม่ได้สะดุ้งมือเลย ต้องใส่ต้องถอดคลัตช์ออก เดี๋ยวไปหาคำตอบดูกันครับว่ามันดังจากอะไร ยังนะฮะยังไม่เจอยังไม่ แต่น่าจะดังจากแถวๆนี้แน่ๆอะ อ้าวเงียบละ ดังดัง เดี๋ยวรื้ออีกรอบหนึ่ง อีกหนึ่งชิ้น มาดูกัน หมุนอีกรอบหนึ่ง ยังดังอยู่นะฮะ เดี๋ยว โอ้โห ลูกปืนมันเป็นกระจาย อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วจ้า นี่ไง พระเอกของเรา เอาไม่ออกด้วย นี่นี่ ดูคลัตช์ตัวนี้ เปิด สปริงคลัตช์ขาดนี่ไง โอ้โห ดูแล้วขาด ขาดห้อยเลยอ่ะ อ่ะโห ว่าแล้วทำไมมันดัง เราเอาไม่ออกด้วยนะ จะต้องเคาะออก ออกอยู่ โชคดีไป ออกแล้ว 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 โอ้ยนี่นะฮะ ขาด ขาดหมด3ตัวเลย ว้าว หูขาดโหดมากอะ ทำไมข้างนี้ไม่ออก แน่ พอกางออกมาอย่างนี้ยังสวย นะ เท่ไปเลยอะ โห เจอสักที คิดอยู่ว่าตัวไหนมันดัง โอเค ตัวอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ แต่มันดังน่าเกลียดมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราหมุนดูเพื่อความแน่ใจอีกทีนึง เงียบแล้ว โอเคครับ ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดหมดเลยนะเนี่ย โอ้อยากเปลี่ยนกล้องจังเลย โอเคครับ เจอสาเหตุจนได้